คือถามว่าคลิปนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงเว้ย คือต้นเหตุของมันเนี่ยเกิดขึ้นมาว่าช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยได้ดูเมะไงคือเมะในซีซั่นเนี้ยไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับผมมีเรื่องน่าสนใจน้อยนะสำหรับผมนะผมก็เลยแบบย้อนไปดูอนิเมะเก่าๆที่ผมไม่ค่อยได้ดูในช่วงก่อนนู้นนะครับไม่ได้มีโอกาสดูนะครับเมื่อราวสามปีสี่ปีผมก็เลยดูเรื่องจูนิเบียวเดโมโคเอกะชิไตนะครับเมื่อก่อนเคยพยายามจะดูนะเรื่องเนี้ยแต่พอดูไปปั๊บแล้วแม่งจักจี้แปลกๆนะแบบจักจี้วะเออก็เลยเลิกดูไปสักพักหนึ่งเพิ่งมาดูตอนนี้นี่แหละ แล้วแบบเออชอบนะสำหรับคำที่คำว่าจูนิเบียวเนี่ยนะฮะและที่สำคัญประกอบไปด้วยว่าใน YouTube เนี่ยไม่มีใครทำความหมายของจูนิเบียวไว้เลยนะครับผมก็จะขอเป็นคนหนึ่งที่เริ่มทำเริ่มทำให้ทุกคนเข้าใจในสื่อของวิดีโอแล้วกันเนาะ ความหมายของคำว่าจูนิเบียวเนี่ยถ้าไม่หยั่งลึกคำศัพท์ลงไปนะแบบเอาพื้นๆเลยเนี่ยเราก็จะรู้ที่ว่าเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าพฤติกรรมอย่างหนึ่งของเด็ก ช่วงชั้นม.ต้นม.ปลายนะครับที่เขาจะแบบเชื่อในพลังพิเศษแบบคิดว่าตัวเองมีพลังพิเศษตัวเองเป็นพระเจ้าที่ถูกเลือกนะตัวเองไล่เวทได้แบบเขาจะไล่เวทใส่แก้ย่อเฮ้ยอะไรเงี้ยคืออธิบายไม่ถูกอะ <laughs> นะแต่ว่าในอนิเมะเนี่ยก็มีหลายๆตัวที่ทำพฤติกรรมในแนวนี้นะครับแล้วก็เป็นเสน่ห์ของตัวพวกเขานะครับบางทีก็ดูแล้วจั๊กจี้เหมือนกันนะเออพฤติกรรมที่มาจากโลกจูนิเบียวเนี่ยก็มีอยู่จริงบนโลกนี้เหมือนกันนะครับก็ถ้าสมมุติว่าคุณมีเพื่อนเป็นจูนิเบียวเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าถามว่าความหมายลึกๆของจูนิเบียวแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ใครคิดลากศัพท์ขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะพาคุณไปหยั่งรากลึกถึงคำศัพท์ต้นกำเนิดของจูนิเบียวเลยว่ามันมาจากใครและมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่นะครับก็โดยผม MaxMast นะครับจะพาทุกคนไปรู้ข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ Subscribe ไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับขอบคุณแหล่งข้อมูลจากอากิบะตันด้วยแล้วกันนะครับเว็บบอร์ดดีๆที่เอ่อโพสต์ข่าวเกี่ยวกับอนิเมะนะที่เราโอตาคุอย่างเราเนี่ยน่าจะไปอ่านนะครับก็อย่าลืมนะครับไปอ่านกันด้วยแล้วกันเนาะ จะรอช้าอยู่ใหญ่ครับเรามาอธิบายกันดีกว่าลึกๆซึ้งๆเลยนะฮะไปเลย จูนิเบียวนะฮะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโลกของเด็กม สองนะครับโลกนี้เนี่ยเป็นโลกที่คือบอกว่าเป็นคำกล่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดีกว่านะครับสำหรับเด็กอายุราวๆสิบสี่นะครับที่ชอบทำตัวว่าเอ้ยเก่งซะทุกเรื่องเลยนะฮะหรือทำตัวพิเศษหนักหนามากกว่าคนอื่นหรือแม้กระทั่งแบบดูถูกผู้ใหญ่นะหนักๆเลยนะซึ่งปกติแล้วจะพบในเด็กที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับแต่บางทีก็พบในตัวผู้ใหญ่เลยนะครับผู้ใหญ่ที่เป็นแล้วไม่ไม่หายนี่ก็มีนะนะครับซึ่งอาการแบบนี้เขาก็เรียกว่าโรคจูนิเบียวนั่นเองนะฮะ อย่างไรก็ตามครับจูนิเบียวเนี่ยไม่ใช่โรคที่มีอยู่ทางการแพทย์แต่อย่างใดครับแม้ว่าจะใช้เป็นคำว่าเบียวซึ่งเป็นคันจิที่แปลว่าโรคก็ตามนะไม่มีทางการแพทย์นะครับเพราะว่าคำนี้เนี่ยเขาเอาใช้สำหรับเรียกเป็นเป็นอาการเฉยๆเนาะใช่ไหมอย่างเช่นแบบ มโนงี้ เหวองี้ในแนวนั้นครับคือเขาจะใช้ในหน้าที่ในแนวนั้นแต่ว่าความหมายไม่เหมือนกันนะ คือมันกับในแนวว่าเออแบบถึงจะอ่านหนังสือแบบอังกฤษโบราณไม่ออกแต่ก็หยิบมาอ่านแบบเอ้ยกูอ่านออกเว้ยกูรู้เรื่องนะแนวแนวนั้นอะไรงี้เนาะหรือว่ากินกาแฟแบบนะกินกาแฟดำแบบเข้มข้นเลยนะแบบแต่กูไม่รู้รสชาติเลยเลยแต่กูอยากกินแบบเท่ๆแบบจิบ เออ กูเท่บ่ไอสัตว์อะไรเงี้ยนะเออคือมันจะคือพวกนี้จะแคร์ในสายตาของคนอื่นอยากจะให้คนอื่นมองว่าตัวเองมีค่าอะไรอย่างงี้เนาะ การกระทำเหล่านั้นก็คือหนึ่งในความหมายเบื้องต้นความหมายที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงของจูนิเบียวนั่นเองนะฮะว่ากันว่าคนที่บัญญัติคำนี้และใช้ไปครั้งแรกเนี่ยก็คือคุณอิจูอินฮิคารุนะครับคนแรกที่ใช้คำนี้เลยนะครับในรายการวิทยุของเขานะครับซึ่งรายการนั้นก็มีชื่อว่าอิจูอินฮิคารุอัพนั่นเองนะครับออกอากาศในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโดยเขาให้คำอธิบายไปนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ เด็กมักจะทำในช่วงอายุ สิบสี่ หรือว่าม.ต้นปี สอง นั่นเองนะฮะจนกลายเป็นว่าคำนี้เนี่ยได้รับความนิยมพอสมควรเลยมีคำแสลงออกมานะครับนอกจากนี้ก็มีคำคล้ายๆกันออกมาอย่างโคนิเบียวหรือโรคมปลายปีสอง โชนิเบียวหรือว่าโรคที่เกิดกับเด็กประถมปีสองนั่นเองนะครับอ่าคำแสลงออกมาเยอะแยะเลยนะฮะแต่หลังจากนั้นนะครับคำที่ติดปากนี้ก็ฮิตกันไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วกาลเวลามันก็เปลี่ยนแปลงคำนี้ไปฮะทำให้ความหมายเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่าผิดเพี้ยนขึ้นไปในการเติมความหมายลงไปที่มันไม่ใช่หรือว่าบิดเบือนเอาความหมายเก่าๆออกไปอะไรอย่างนี้เนาะทำให้เอ่อคุณอิจูอินฮิคารุนะครับก็ได้ทวิตข้อความลงไปแล้วเขาเขาก็บอกว่าเขาเลิกสนใจคำศัพท์นี้แล้วนะครับถึงแม้เขาจะเป็นคนบัญญัติขึ้นเองเพราะว่าคำศัพท์นี้ในปัจจุบันเนี่ยมันถูกบิดเบือนความหมายไปเละเทะเลยนะผิดเพี้ยนไปไม่ไม่เชิงเละเทะหรอกผิดเพี้ยนไปจากที่เขาต้องการนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับสามารถแบ่งอาการของโรคจูนิเบียวได้สามกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับตามหนังสือจูนิเบียวโทเรสไกเซซึเมะโชนะครับ หรือว่าที่แปลไทยว่าคู่มือของโรคจูนิเบียวนั่นเองโอ้ นี่ขนาดต้องมีคู่มือนะสามกลุ่มนี้ก็ได้แก่กลุ่มที่หนึ่ง ดี คิว เอ็น เค หรือว่า โด คิว เอ็น เค พวกนี้ชอบทำตัวอวดรู้นะครับแล้วก็ต่อต้านสังคมนะครับโดยความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะครับแล้วก็อย่างชอบแบบแนวๆแบบว่าชอบบอกว่าเอ้ยกูรู้จักผู้มีอิทธิพลไปอย่างดีเลยนะแต่จริงๆแล้วก็เปล่าเลยนะครับซึ่ง ดี คิว เอ็น หรือว่า โด คิว เอ็น เนี่ยก็เป็นคำแสลงที่เอ่อใช้กับพวกที่เข้าสังคมไม่ค่อยได้นะครับหรือว่ามาว่าพวกที่ชอบอวดรู้ไปซะทุกเรื่องคนก็เลยไม่ชอบขี้หน้านะครับกลุ่มที่สองครับเขาเรียกว่าซับครูเคนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรก็เจ๋งนะทำอะไรนอกกระแสไม่เหมือนคนอื่นนะครับหรือว่าติดตามวัฒนธรรมที่นอกกระแสแบบที่ใครเขาไม่รู้จักกันนะครับคือแบบเหมือนกับว่าอยากทำตัวอินดี้นะครับแต่เข้าใจผิดนะครับพวกนี้เขาไม่ใช่อินดี้ของจริงเว้ยอย่าทำให้คำศัพท์อินดี้มันแปดเปื้อนนะครับพวกนี้เนี่ยอยากจะทำตัวอินดี้แต่ก็ไม่ใช่อินดี้จริงๆเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับจริงๆแล้วอ่ะไม่รู้ไม่ชอบไม่ได้ชอบจริงๆหรือว่าไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมเหล่านั้นหรือของเหล่านั้นจริงๆเลยนะครับแค่อยากจะทำตัวว่าเอ้ยกูชอบพวกนี้เฉยๆนะครับ คือคือเอาง่ายๆคือแค่รู้สึกว่ามันเจ๋งแค่นั้นเองนะครับก็เลยทำก็เลยชอบในแนวนั้นนะกลุ่มสามนี้นะครับถูกเรียกว่าจิคิกันเคนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่หลงไหลในพลังพิเศษนะครับและคิดว่าตัวเองมีพลังพิเศษอย่างเวทมนต์อย่างคำสาปอะไรอย่างนี้นะครับก็นอกจากนั้นก็ยังตั้งฉายาให้กับพลังพิเศษของตนเองอีกต่างหากด้วยนะเออพวกนี้นะครับเขาจะเป็นกลุ่มที่ถูกเรียกว่าพวกประเภทหลอน <laughs> หลอนพวกประเภทหลอนเลยนะเว้ยเออซึ่งพวกนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดจาก หลายๆเรื่องเลยนะครับทั้งจูนิเบียวเองหรือว่าทั้งเป็นเรื่องต่างๆที่เขาพยายามหยิบตัวละครที่มีนิสัยแบบจูนิเบียวมาเนี่ยเขาก็มักจะหยิบเป็นประเภทที่สามมามากกว่าประเภทอื่นๆนะครับ ถ้านอกจากหนูริกะแล้วก็ผองเพื่อนที่เป็นจูนิเบียวนะครับเราก็สามารถยกตัวอย่างตัวละครที่เป็นจูนิเบียวได้จากเกมหรือจากอนิเมะเราๆนี้นะครับสักสองสามตัวแล้วกันเนาะอย่างเช่นซูชิมะโยชิโกะจาก Love Live Sunshine กันดั้มทานากะจากดันกันรอนป่าภาคสองคันซากิรันโกะจาก Idol Master น้องคุโรเนโกะจากโอเรโมะ หรือแม้กระทั่งตัวละครที่เราไม่คาดฝันเลยว่ามันจะเป็นอย่างอุซบจากวันพีซนะครับไออุซบเนี่ยถามว่าเป็นประเภทไหนเนี่ยเป็นประเภทที่หนึ่งนะครับคือขี้โม้นะ ยังมีตัวละครจูนิเบียวอีกเยอะพอสมควรนั้นที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ว่าผมจะขอพูดไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคำศัพท์จูนิเบียวที่เราเอามานำเสนอกันในวันนี้นะฮะค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามันต้องมีข้อมูลอย่างน้อยสักนิดนิดนึงหรืออาจจะมากๆนะที่ผมอาจจะพูดผิดไปหรือว่าอาจจะเตรียมข้อมูลมาไม่ครบเนาะก็สามารถเสริมเพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขข้อมูลที่อยู่ในคลิปได้ผ่านทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็คอมเมนต์บอกผู้ชมคนอื่นๆกันด้วยแล้วกันเนาะว่าข้อมูลมันตรงนี้มันผิดนะมันมีเป็นจริงๆเป็นอย่างนี้หรือว่าอาจจะเสริมด้วยว่าเออบางทีมันไม่ไม่อาจจะไม่พูดไม่ครบเนาะใช่ไหมล่ะก็เสริมเสริมเพิ่มเติมข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับจะได้ทำให้คนอื่นที่มาอ่านคอมเมนต์รู้เรื่องนะครับได้รู้อย่างแท้จริงเนาะบางทีอาจจะตกหล่นนะข้อมูลต้องขออภัยไปด้วยนะครับ ข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ นะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปเยี่ยมเว็บอากิบะตันนะครับเว็บนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับอนิเมะอยู่จำนวนมากเลยนะครับไปอ่านกันได้อย่างแน่นอนนะครับนะครับอย่าลืมที่กด Subscribe กด Like และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการสร้างผลงานต่อไปด้วยกันเนาะนะครับพวกเรามีแฟนเพจแล้วนะครับสามารถไปค้นหาแฟนเพจได้ผ่านทางลิงก์ที่อยู่ข้างล่างใต้ description ได้เลยหรือว่าจะพิมพ์ไปจากข้างหน้าก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะให้ Donate เข้ามาผ่านทาง True Wallet นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าได้เลยหรือว่าจะอ่านใต้ description ก็ได้ถ้าอ่านไม่ทันนะครับก็ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ช่างสามารถ request มาได้นะฮะแต่จะทำหรือไม่ทำไม่สัญญานะครับบ๊ายบายแล้วนะครับบ๊ายบาย เจอกันครับ